สิบเอ็ด สิบเอ็ดยังไม่ยังไม่เลย ตุ้มกันมือนะ
สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุ บุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
มือมือเดี๋ยวกดสิจะให้ไปกับลุงตาเลย สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี
มันมาเนี่ยสิ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง นะเนอะ
อืม
วายเอา
โป้ โป้ โป้
ตัวผู้อา
อัมโป้เลย
โอ้นายปรุ
ใน ต้องหวยนะใครเจ้าลูกกับ
เลยเลยตูดเลย
อืม ได้ออก อ้าว
จุเสตังปะ
อาปาก
สัตตุสัตตุม
เอ้าโอ้โหเก่ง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 
<laughs> อ่าจะตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็ก อ่าบรรยากาศยามเช้านี้วันนี้เป็นวันที่ อุณหภูมิอุ่นขึ้นมาพี่น้องเมื่อวานสิบวันก่อนสิบเอ็ดองศา เมื่อวานสิบสามองศาวันนี้สิบเจ็ดองศา ความอุ่นขึ้นมานิดหนึ่งพี่น้องแต่ในท่ามกลางความอุ่น ไม่มีลมแต่ว่าน้ำค้าง น้ำค้างหมอกลงอย่างหนักนะพอลงปุ๊บเนี่ยเป็นไงเย็นสิครับ <laughs> เย็นสิครับ ดูพระจันทร์ พระจันทร์ยังไม่ยังไม่ลาลับเลยพี่น้องมองเห็นหรือเปล่านะฮะ พระจันทร์อยู่บนต้นไม้ <coughs> เป็นพระจันทร์เมื่อวานแรมหนึ่งค่ำวันนี้ก็เป็นวัน แรมสองค่ำเข้าสู่ข้างแรมแล้ว ปีนี้ไม่รู้ฝนฟ้าจะตกยังไงหรือเปล่าเพราะว่าจากสภาพอากาศที่ หนาวเหน็บมาอย่างอย่างหนักนะฮะหนาวกว่าทุกปีเลยพี่น้อง <coughs> ส่งผลให้ ดู <coughs> มะม่วงเขียวใหญ่
ถอดเคยดอกประกาศ
กำกำลังออกดอก
ดอกเดียว
มะม่วงเขียวใหญ่กำลังออกดอกอย่างเยอะเลยพี่น้องแต่ไม่รู้จะติดได้เยอะหรือเปล่าเพราะว่าลม ลมพัดโบกแรง นะ
เยอะแล้ว
ถ้าติดทุกกิ่งนะพี่น้องเขียวใหญ่ลูกละโลครึ่ง <laughs> โอ้แต่อันนี้ติด <laughs> ติดเยอะ
เยอะได้ที่
ผลของการฉีดฮอร์โมน ผลที่ คุณภรรยาทำฮอร์โมนให้ฉีด ก็เลย ออกดอกเยอะเลยพี่น้อง ออกออกดอกเยอะแต่ว่า
อันนี้คือมัน
จะติด
ช่วยตึกเยอะเดิน
มาก หรือเปล่านะฮะ สวัสดีครั้งนี้
ช่วยจะที่เดิมเนี่ย
ดูพี่น้อง
เดิมนี่มัน
ดอกติดเยอะเลย ดอก ออกพอดอกออกตอนแรกคิดว่าแต่ทำไมออกช้าจังเลย ฉีดฮอร์โมนไปดอกก็ออกมาเต็มเลยอันนี้ก็ดอกยิ่งเยอะ พอ <coughs> ติดลูกไปแล้วเนี่ยพี่น้อง อันนี้ก็เขียวใหญ่เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ถึงวาระ
นี่ฟองก็มันช่วยเยอะเดิน
อันนี้พิมเสน มะม่วงพิมเสนเป็นมะม่วงที่ เปรี้ยวอมหวานอร่อยที่สุดนะผมว่าอร่อยกว่าเขียวใหญ่ ลูกยาวๆลูกยาวๆคล้ายงวงช้างนะฮะ พิมเสนติดนะ ติดดอกเยอะเลยนะครับ เช้านี้คลิปใส่บาตรเป็นคลิปที่ <laughs> นำพาพี่น้องเข้าสู่ท้องทุ่งเกษตรกรนะครับ สำหรับเช้านี้เต่าทอง ชาแนล ก็ขอจบคลิปใส่บาตรแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมมาอนุโมทนาสาธุบุญกุศลด้วยการสะสมวันละเล็กวันละน้อยทุกวันนะ เหมือนน้ำนะลดลงตุ่มนะหยดไปทีละหน่อยทีหน่อยน้ำก็เต็มตุ่มจนได้นะครับสวัสดีครับ